ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางบ้านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะโทรสัมภาษณ์แนวทางของพี่บัวนะครับผมร่างองค์ปู่พิราบนะครับถูกอีกแล้วนะครับ95ถูกตรงๆเลยนะครับเลขตัวนี้ปู่ท่านให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่บัวนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับก็โทรมาแสดงความดีใจเนาะ
ค่ะ
ครับปู่ให้95ตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมครับพี่บัว
ใช่ค่ะให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะ
ครับที่ปู่ท่านให้9565เนาะรู้สึกว่าเลขตัวนี้นี่ปู่จะเขียนให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วมี FC กันก็ถูกกันหลายท่านไหมครับพี่บัว
ถ้า ถูกกันไหมก็ไม่ค่อยได้ถูกนะคะเพราะว่าเขาไปเน้นเลขตัวอื่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาไปซื้อแล้วเขาก็บอกว่ามีแต่เลขอั้นบางคนอั้นแล้วเขาก็ไม่ได้อ่าน
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าเลข95เขาอั้นเยอะ FC ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะเขาอั้นเยอะมากเลยลูกศิษย์ทางอื่นเขาก็ส่งรูปมาให้ดูเหมือนกันว่าเลขอั้นอย่างเงี้ยค่ะเขาส่งมาให้ดูอยู่ทางไลน์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เลขปู่นี่แม่นจริงๆเลยเนาะตั้งแต่ให้มานี่ก็ถูกมาตลอดเลยเนาะเลขที่ปู่ท่านให้นะครับ
ค่ะ
ครับรู้สึกว่าจะถูกตรงๆเลยนะครับพี่บัว95ตรงๆเลยเนาะ
ค่ะถูก95ตรงๆเลย
อืม
เนี่ยค่ะ
ครับ แต่ว่าแอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าต้องมี FC หลายท่านนี่ถูกกันอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะก็น่าจะมีอยู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ถูกมากถูกน้อยนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็มีอยู่เป็นคนสองคนที่บอกมาถูกไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ ไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ก็พอได้หน่อยๆค่ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าเล็กอั้นแล้วก็น่าเสียดายไม่ได้เอา เห็นแล้วแต่ก็ไปเอาตัวอื่นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
บาง
เขาเน้นตัว กัน
โอ้ค่ะบางคนเขาเอาแต่โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะบางคนเอาแต่ของสุดท้ายอันนี้เอาแต่สามตัวอย่างเงี้ยค่ะสองตัวเขาไม่ได้เอากันค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมครับ อืมไม่เป็นไรเนาะสำหรับ
แต่ก็ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับสำหรับคนที่เขาไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้ก็ขอปู่ท่านใหม่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอปูใหม่ค่ะงวดนี้
อืม ครับ แล้วอีกนานไหมครับผมกว่าพี่บัวจะได้กลับมา
ก็ดูอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจเราโทรไปก็ทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็ยังส่งข้อความมาอยู่อย่างเงี้ยทางไลน์หมู่บ้านเขาส่งมาก็บอกว่ายังไม่อยากให้เข้า
อืม ครับ
มันยังอันตรายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมครับก็คือยังไม่สงบสุขเนาะ
เพราะว่า อยู่ค่ะ
อืม ครับ เดี๋ยวไม่แน่เนาะก็คือต่องวดในรอบนี้อาจจะได้วิ่งไปหาพี่บัวอยู่ที่โคราชนะครับ
ค่ะ ก็ต้องดูอีกก่อนว่าจะได้กลับเมื่อไหร่อยากกลับอยู่เหมือนกันเป็นห่วงสัตว์ที่บ้าน
ครับ ก็คือช่วงนี้ก็ลำบากอพยพกันไปอยู่ที่ไกลเนาะไกลบ้านไกลเมืองนะครับ
ค่ะไกลไกลอยู่ค่ะไกลอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็ลำบาก
แล้วที่พี่บัวไปนอนตรงนั้นมันเป็น ป่าเนาะพี่บัวฝันดีไหมคะ
ถามว่าฝันดีไหม ก็ เคยฝันว่า ไอไปเบิกเงินให้แม่ ไปเบิกเงินให้แม่9,000
ครับ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้บอกไปในความฝันเนาะอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เบิกเงินให้แม่9,000ก็เลยพากันพูดกับคนในครอบครัวว่างวดนี้น่าจะมีเลข9ทีแรกเราก็ว่าเลข9จริงไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจเนาะเราก็เลย ตอนสัมภาษณ์งวดที่แล้วเราก็เลยไม่ได้บอกไป
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยมา95เนาะ
ค่ะ
อืมครับก็คือที่พี่บัวฝันบอกเหตุก็คือฝันของงวดก่อนใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะใช่ใช่ค่ะของงวดก่อน
อืม
แต่ของงวดใหม่นี้ยังไม่มีเลย
ครับ ยังไงก็ต้องรอดูเลขที่ปู่ท่านจะเขียนให้ในงวดนี้แหละเนาะ
งวดใหม่ ค่ะต้องดูอีกทีนึง ว่าปู่ท่านจะให้มาแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ว่างวดก่อนปู่เลขที่ปู่เขียนให้ก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยสวยเนาะเลขบนนะครับ
เลขสามตัวค่ะ
ค่ะ
อืม
ปู่ท่านก็บอกอยู่ว่าทำไมออกมาแบบนี้ก็ไม่ค่อยสวยอยู่
ครับ
ท่านก็บอกกับทางล่างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ท่านบอกกับทางล่าง
อืมครับแต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อว่าจะวิ่งมาออกสองตัวล่างเนาะเลข95
เรียกไม่ค่อย ค่ะ
สองตัวที่ปู่ให้มา
ใช่
ไปออก
ใช่ใช่
สามตัว
เออ
อืม
ครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมกดรอกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวแอดมินอาจจะได้เดินทางไปหาพี่บัวที่โคราชเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวหาโอกาสดีๆไปก่อนเพราะว่า ต้องเดินทางไกลพอสมควรเนาะ
ค่ะไกลอยู่ค่ะเป็น100 กิโลได้
ครับครับผม100 กว่าโลเนาะ
ค่ะ100 กว่ากิโลเลย ไกลอยู่
นะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจาก FC ที่ถูกแล้วคนแถวบ้านมีคนถูกมากไหมครับพี่บัว
แถวบ้านมีคนถูกไหม มีเป็นน้องสาวถูก อยู่คนเดียว
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าจะเขาอยู่ๆเขาจับพลัดจับผลูเขาก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ส่งเลขไปให้น้องดู เขาจับพลัดจับผลูได้เขาก็บอกมาเขาก็โทรบอกกับแม่ว่า แม่หนูถูกหวยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่บอกว่าถูกเท่าไหร่เราก็ดีใจด้วยเราที่เราได้ไปเนาะอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเอาไว้เงินเขาก็เก็บเอาไว้ ช่วยคนในครอบครัว
ครับ
ค่ะ
อืมครับครับผมแล้วเจ้าของบ้านที่พี่บัวไปพักอาศัยอยู่ที่ปู่ท่านเคยบอกถูกเลขต่างประเทศในรัฐบาลไทยแกถูกไหมครับ
ก็ได้ อ่าถูกต่างประเทศอยู่สองครั้ง ถูกสองงวด งวดแรกถูกบนล่างงวดที่สองก็น่าจะเป็นตัวล่างหรือเปล่าที่ออกสองตัว
โอ
ได้
้ครับ
อืมค่ะ
ได้
แล้วส่วนของเลขรัฐบาลไทยนี่เขาถูกไหมครับพี่บัว
รัฐบาลไทยเขาไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกเลย แต่ว่าเขาจะถูกต่างประเทศมากกว่า
อืม โอ้ครับครับผม
เพราะดวงของเขาซื้อหวยไทยไม่ค่อยถูก ดวงเขาจะไปทางนั้นมากกว่าทาง ข้างนอก
ครับ โอ้แสดงว่าตั้งแต่พี่บัวไปอยู่ในถูกเจ้าของบ้านเพิ่นถูกต่างประเทศสองรอบแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ถูกสองรอบแล้วแต่เขาก็ถูกไม่มากถูก10 บาท20 บาทแค่นั้นก็ถูกไม่เยอะเพราะว่าปกติเขาไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้เขาก็บอกอยู่เขาก็เลยลองดู
ครับ
ก็เลยได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นปู่อะไรครับพี่บัวที่ไปให้ถูกนะครับ
เป็นปู่ มาจากปราสาทที่เขายิงกันนะคะ
โอ
อย่างเงี้ย้
ครับ
ค่ะ ปู่ท่านออกมา
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยปู่ทางปราสาทด้าน น่าจะ ตาเมือนหรือตาควายมา
อืม
ตอนนั้นที่มา
ครับ
แล้วก็ให้โชคลาภกับเจ้าบ้านเลย
โอ้ครับ
ได้บุญได้ลาภเลยค่ะ ช่วงนั้น
ครับครับผมท่านก็เลย เหมือนแบบท่านออกมาแล้วก็เลยมาบอกโชคลาภเนาะ
ค่ะท่านมาบอกโชคลาภ
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าที่พี่บัวฝันว่าได้เงิน9,000ก็90ก็ยังไม่มาเนาะค่ะมีแต่มาเลขเก้า
ค่ะ90ค่ะยังไม่มา90กับ00
ค่ะ
ครับ
ต้องรอดูตรงกันกับเลขปู่ไหมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าเลขที่ปู่ท่านจะเขียนให้จะออกมาในลักษณะไหนเนาะของงวดนี้
ต้องดู ค่ะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าปู่ท่านจะให้มาแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ครับครับผม ก็คือส่วนใหญ่ที่ปู่ท่านบอกถูกก็เป็นปู่พิราบโดยตลอดเลยใช่ไหมครับพี่บัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นปู่พิราบบ้างนอกจากว่าถ้าเราออกไปข้างนอกบางทีอาจจะ เป็นท่านอื่นที่มาบอกแทนอย่างนี้อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
พระท่านจะมาแทน
ครับ
หรือไม่ก็สถานที่ที่เราไปออกไปปฏิบัติข้างนอกอะไรเงี้ยที่เราเคยไปอย่างเงี้ยท่านก็แต่จะดันมาให้เรารับรู้อย่างแล้วก็อาจจะบอกเลขเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ยังไงฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามอีกประมาณ วันสองวันนี่แหละเนาะอาจจะได้ไปขอเลขปู่ต่องวดให้กับท่านผู้ชมมาไปหยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับ
ค่ะ
ครับก็ให้ FC กดรอเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็งวดหน้าออกวันที่2นะครับเดือนมกราเนาะ
ค่ะ
ปีหน้า
ออกวันที่2
ครับครับผม ก็เป็นเลขกองสลากเหมือนเดิมเอาไว้เดี๋ยวแอดมินโทรหาใหม่นะครับพี่บัว
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะครับยังไงก็ฝากกดรอกดติดตามแนวทางของพี่บัวไว้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะไปขอเลของค์ปู่ท่านต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับผมตั้งแต่ตามมานี่ยังไม่หลุดเลยนะครับเลขปู่เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ